รื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนนะครับคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติเตรียมผลักดัน GDP ภาคอุตสาหกรรมฮาลาลคาดว่าจะโตขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสอง ภายใน สาม ปีครับ คณะกรรมการขับเคลื่อนและติดตามนโยบายการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ครับหรือว่า Southern Economic Corridor หรือว่า เซก ได้พิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทย ผ่านกลไกคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติหรือว่ากอหช จัดตั้งอุตสาหกรรมฮาลาลเพื่อเพิ่มโอกาสการส่งออกของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมฮาลาลไทย ในที่ประชุมครับมีมติเห็นชอบในการจัดตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลและจะนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งภารกิจของศูนย์นี้นะครับจะครอบคลุมทั้งด้านการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และพัฒนาผลการผลิตและมาตรฐานนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างฮะ
อ่าอย่างเช่นนะครับหนึ่งเร่งในเรื่องของการเร่งรัดจัดทำข้อตกลงการค้านะครับสองคือส่งเสริมการขยายตลาดการค้าระหว่างประเทศ โดยมุ่งขยายตลาดการค้าอุตสาหกรรมฮาลาลใหม่ๆนะครับในต่างประเทศทั้งอาเซียน ตลาดกลุ่มประเทศองค์การความร่วมมือของอิสลาม หรือว่า โอ ไอ ซี กลุ่มประเทศความร่วมมือกับอ่าวอาหรับแอฟริกาและก็จีนครับ สาม เน้นการทำวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ฮาลาล สี่ นะครับในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกฮาลาล หก ให้คำปรึกษาแนะนำทางวิชาการและก็เป็นศูนย์กลาง การบูรณาการข้อมูลด้านการผลิตอุตสาหกรรมฮาลาลคาดการณ์กันไว้นะครับว่าจะทำให้ GDP ภาคอุตสาหกรรมฮาลาลขยายตัวได้ร้อยละ หนึ่งจุดสอง ภายในระยะเวลา สาม ปีนี้ด้วยครับ